สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพสำหรับเรื่องราวประวัติและชีวิตของคุณแอนนาชวนชื่นตลกชื่อดังมีผู้นำเสนอไว้มากมายซึ่งมีส่วนคล้ายกันอยู่มากวันนี้ หกเก้า Stories ไปพบอีกบางข้อมูลที่น่าสนใจเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพไม่มากก็น้อยอีกทั้งยังเป็นการชี้ให้เห็นว่าคุณแอนนาชวนชื่นมีความเชื่อความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำบุญมากคนหนึ่งขอเสนอเรื่องนี้ด้วยความชื่นชมอนุโมทนาสาธุครับ แอนนาชวนชื่นตลกชื่อดังย้ำไม่เคยลืมระลึกถึงหลวงพ่อโสธรให้ชีวิตใหม่ในพื้นแผ่นดินไทยตลกซุปตาจากวลีอันโด่งดังถั่วต้มแอนนาชวนชื่นหรืออเนกอินทจันทร์ผู้ที่ก้าวจากศูนย์สู่ตลกคิวงานล้นมือทั้งหนังรายการทีวีและละครโทรทัศน์ตลกซุปตาคนนี้เป็นชูรสชั้นเลิศเลยทีเดียวนะครับแม้งานล้นมือแต่ไม่เคยเว้นว่างจากการทำบุญแอนนาชวนชื่นถือเอางานทำบุญเป็นงานอดิเรกไปเลยก็ว่าได้แถมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คล้องคอได้ช่วยให้เจ้าตัวกลับคืนสู่แผ่นดินไทยได้อีกครั้งอย่างที่เจ้าตัวก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนแอนนาชวนชื่นมีความรักความเชื่อความศรัทธาจะไหว้รอห้าในทุกวันอังคารนอกจากนั้นยังมีพ่อแก่และพระพิฆเนศที่เขาให้ความนับถือส่วนหลวงพ่อโสธรที่คล้องคอแทบตลอดเวลานั้นเขานับถือเป็นพิเศษเพราะครั้งหนึ่งเขาเชื่อว่าได้ช่วยเขาให้มีชีวิตรอดกลับมาเมืองไทยได้อย่างปลอดภัยหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าก่อนเข้าวงการบันเทิงนั้นแอนนาชวนชื่นเคยไปทำงานที่ต่างประเทศคือประเทศบาห์เรนทำงานกับเรือเจาะน้ำมันต้องเดินทางโดยเรือทุกวันอุตส่าห์ตั้งใจจากเมืองไทยหวังสู้งานเก็บเงินกลับบ้านแต่โชคก็ไม่เข้าข้างทำงานได้ไม่นานแอนนาก็ไม่ไหวเพราะเมาคลื่นเมาเรืออย่างหนักอาเจียนพุ่งจนหมดไส้หมดพุงจากตั้งใจก็กลายเป็นถอดใจบอกหัวหน้างานให้ใครก็ได้เอาเรือเล็กไปส่งเขาที่ฝั่งทีแต่แทนที่คนพวกนั้นจะได้ยินได้ฟังทีมงานโดยเฉพาะพวกชาวซาอุกลับแกล้งเขาพาเขาลงเรือไปอีกลำยุ่งแล้วสิทีนี้ทำไงดีเมาคลื่นจะตายจะกลับบ้านแต่พวกดันทะลึ่งจับยัดเรืออีกลำจะพาไปไหนกันละเนี่ยว่าแล้วแอนนาชวนชื่นเห็นท่าไม่ดีแน่ไม่รู้จะทำยังไงครับกุมพระหลวงพ่อโสธรที่ห้อยคอพลางยกมือไหว้ขอหลวงพ่อโสธรที่ตนนับถือว่าหลวงพ่อครับช่วยลูกด้วยลูกอยากกลับเมืองไทยกลับไปหาพ่อแม่ลูกเมียลูกทำงานไม่ไหวไม่ใช่ลูกไม่สู้นะแต่ลูกเมาคลื่นสู้คลื่นสู้ทะเลไม่ไหวทั้งอ้วกทั้งเพลียไม่มีแรงทำงานให้เขาอยากกลับบ้านมากครับ ด้วยบารมีหลวงพ่อโสธรหรือไรไม่ทราบได้หลังจากแอนนาอธิษฐานขอหลวงพ่อโสธรไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ปรากฏมีคนไทยคนหนึ่งกวักมือเรียกเขาแล้วร้องว่าเฮ้ยไอ้น้องเรือลำที่แกขึ้นไปน่ะไม่ได้เข้าฝั่งนะมันจะพาเองไปออกนอกทะเลอีกนะเว้ยมาเรือลำนี้เลยลำนี้ต่างหากเล่าที่เข้าฝั่งแอนนาเล่าว่าชายที่ช่วยเขาไว้ในวันนั้นคงมีอำนาจในเรือพอสมควรจึงสามารถสั่งเรืออีกลำมาเทียบรับแอนนาได้และเขาได้กลับเมืองไทยได้อย่างปลอดภัยถ้าไม่ได้กลับไทยในวันนั้นแอนนาไม่รู้ว่าเขาจะเคว้งคว้างอยู่ประเทศบาห์เรนไปอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้จะมีชีวิตกลับมาเมืองไทยหรือไม่ไม่มีใครรู้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแอนนาชวนชื่นจึงศรัทธาหลวงพ่อโสธรมากทุกปีเขาจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรบางทีก็ไหว้ปีละหลายครั้งถ้ามีเวลาว่างจะต้องนึกถึงหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อทวดหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเปิ่นซึ่งที่หิ้งของเขามีพระเหล่านี้รวมอยู่ด้วยกันทั้งหมดแต่ที่คล้องคอของเขาแทบทุกเวลาคือหลวงพ่อโสธรองค์ที่เขาเชื่อว่าพาเขากลับเมืองไทยในวันนั้นและทุกครั้งที่ออกจากบ้านถ้าลืมคล้องคอแอนนาจะต้องตีรถกลับไปเอาเหมือนขาดอะไรไปอย่างยิ่งถ้าออกต่างจังหวัดแล้วเขาบอกว่าจะลืมท่านไม่ได้อย่างเด็ดขาด คลิปนี้จะไม่สมบูรณ์เลยครับหากไม่ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของตลกดังคนนี้อเนกอินทจันทร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรีปัจจุบันก็คือจังหวัดสระแก้วครับในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วครอบครัวของเขาทำอาชีพเปิดร้านโชห่วยอเนกเรียนจบชั้นป สี่ จากโรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคารจากนั้นย้ายมาอาศัยและเติบโตที่จังหวัดสมุทรปราการและเข้ากรุงเทพมหานครในเวลาต่อมาโดยอาศัยอยู่กับพี่สาวอเนกเริ่มต้นชีวิตคนขายแรงด้วยการทำหน้าที่ขัดสนิมในอู่รถอย่างที่ไม่มีค่าแรงเลยนานเกือบปีต่อมาได้งานเป็นช่างสีแต่ทำได้ไม่นานก็เลิกเพราะแพ้ทินเนอร์จึงหันมาขับรถสองแถวสายปากน้ำอเนกเคยเปิดร้านอาหารแถวรามอินทราแต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงหันมาขายเสื้อผ้าแบบเปิดท้ายขายหลังรถกระบะต่อด้วยอาชีพของคนทำงานลวกๆคือขายก๋วยเตี๋ยวครับ อเนกเป็นคนฉลาดหัวไวและมีพรสวรรค์เรื่องเล่นตลกชอบเลียนแบบเสียงคนที่มีชื่อเสียงต่างๆโดยเฉพาะเลียนแบบเสียงของประจวบจำปาทองผู้พลิกประวัติศาสตร์วงการเพลงลูกทุ่งไทยพอเพื่อนๆพาเขาไปดูตลกอเนกก็ได้รับการชักชวนให้ร่วมเล่นตลกด้วยประเดิมอยู่กับคณะซำเหมาจากนั้นได้เจอเทพเทียนชัยตลกรุ่นพี่คนนี้แนะนำให้เขากับเพื่อนๆตั้งคณะขึ้นมาเพื่อรับงานเองจะได้มีรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอเนกกับเพื่อนๆตั้งคณะตลกชื่อคณะสามพันตึงภายหลังเขาลาออกและไปอยู่กับวงดนตรีศรีไพรลูกราชบุรีก่อนย้ายไปอยู่กับวงสุริยาชินพันธ์และวงสายันสัญญาอเนกอยู่วงสายันใช้ชื่อว่าจำปีสีเดียวสายันสัญญารักและเอ็นดูลูกน้องคนนี้เป็นอย่างมากต่อมาย้ายจากวงสายันมาเล่นตลกกับคณะอิสระเดือนเพ็ญ คณะนี้มีจาตุรงค์พลบูรณ์เล่นอยู่ด้วย จาตุรงค์ย้ายไปอยู่กับตลกคณะหม่ำจกมก ก่อนแยกตัวออกมาตั้งคณะตัวเอง ชื่อคณะจาตุรงค์มกจก อเนกก็ตามมาอยู่กับจาตุรงค์ด้วย ขณะนั้นเขาไว้ผมยาวเหมือนฮิปปี้ จึงได้ชื่อว่าฮิปปี้มกจก พอเริ่มมีการแสดงออกทางทีวี จาตุรงค์จึงเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ จากฮิปปี้มกจก เป็นแอนนามกจก แอนนามกจก ย้ายจากคณะจาตุรงค์มกจก ไปอยู่กับตลกคณะชวนชื่น และได้ใช้ชื่อว่าแอนนาชวนชื่น จากนั้นชีวิตก็หันหน้าเข้าสู่วงการหนัง โดยเริ่มปรากฏตัวในจอหนังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในหนังเรื่องหลบผีผีไม่หลบ ก่อนมาโด่งดังในเรื่องแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีผลงานอีกหลายเรื่อง เช่น รับบทเฮียเท้งในหนังเรื่องโกยเธอโยม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หอแต๋วแตก โปงลางสะดิ้งลำซิ่งสายหน้า ตัดสู้ฟุต รับบทเท่าแก่ปี้ ในหนังเรื่องหลวงพี่เท่งสอง รุ่นฮาร่ำรวย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รับบทเท่าแก่ฉัตรชัย ในหนังเรื่องหลวงพี่เท่งสาม เป็นต้น มีงานละครโทรทัศน์และซิทคอม อีกทั้งยังเป็นพิธีกรรายการ แปะแอนนาไลเหลี่ยว ทางททบห้า เป็นต้น แอนนาชวนชื่น มีบุตรสาวบุญธรรม เป็นนักแสดงสาวสวยสองคนก็คือ พลอยใส ภักดิพร ภักโพเย็น จากเรื่องกุหลาบไร้หนาม หอหึหึ หลบผีผีไม่หลบ และน้องน้ำ ธนวรสกร กุมชพร รับบทเพนประกาย จากละครเรื่องมายารัศมี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนเด็กนั้นแอนนาชวนชื่น คลุกคลีกับคนไทยและคนจีน เห็นการพูดไม่ชัดของคนจีนแต้จิ๋ว และจีนไหหลำแถวบ้าน เลยจดจำมาใช้ในการแสดงตลกด้วย ประเดิมพูดไม่ชัดจากเรื่องแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้านั่นเอง เช่นคำว่าถูกต้องเป็นถั่วต้ม น้ำส้มเป็นน้ำส้วม และอีกหลายคำ ซึ่งล้วนสร้างภาพจำและเสียงหัวเราะได้อย่างลั่นโรง แอนนาชวนชื่น ปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ยังคงรับงานแสดงอย่างต่อเนื่อง และชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ อีกทั้งยังทำอาหาร ทำขนมจีนขายเป็นลำไพ่พิเศษอีกด้วย ขอให้มีความสุขมากมายครับ